ในปีสองพันยี่สิบห้า
ครับ
ถ้าพี่ทั้ง สี่ คนเนี่ยนะครับต้องเลือกหนึ่งรุ่นที่ไม่ใช่ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ใช่มือสองไม่ใช่กระบะ งบไม่เกินล้านหนึ่งนะครับเลือกรุ่นอะไรครับ
เออเออ
พร้อมเหตุผลอยากเห็นมุมมองพี่ๆ ไม่จำกัดรถจีนญี่ปุ่นยุโรปได้หมดขอให้ราคาอยู่ในงบ สถานการณ์คือเดินทางไปทำงานไปกลับไม่เกิน สี่สิบ โล ออกต่างจังหวัดเดือนละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับค่าน้ำมันค่าซ่อมไม่นับไม่นับเป็นเหตุผลต่อการตัดสินใจ
ผล
เน้นความชอบส่วนตัวจะประหยัดหรือขับสนุกจุดประสงค์ของคำถามคืออยากรู้ว่าพี่ๆชอบ แล้วก็เลือกรถรุ่นไหนแบรนด์อะไรครับ
อ่ะคนละรุ่นพอ
ถ้าในวันที่ Mazda ยังไม่ออก Essential ฉันอาจจะจบ
อ่ะ
ซี เอ็กซ์ สาม หรือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ
อืม
แต่พอมันมาเป็น Essential ปุ๊บ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ตัวท็อปมันพอได้ มันยังอยู่ในงบ
อืม
และโอเคไอสิ่งไอสิ่งที่ตัดออกอ่ะมันมีแค่รายการเดียว ซึ่งฉันคิดว่าฉันพอรับได้
จะไม่ได้ซีเรียสอืม
ไม่ซีเรียสกับ ซี เอ็กซ์ สามสิบตัวท็อป
อืม
ถ้าฉันจะต้องเลือกในตอนนี้
อืม อ่า
หรือไม่ก็ไป Corolla Cross เบนซิน
เบนซิน
หรือไม่ก็เพิ่มตังค์เป็น ซี อาร์ วี หนึ่งจุดห้า Turbo ขับ สี่แต่นั้นเพิ่มเยอะไปหน่อย
อ่า
ไม่เกินล้านหนึ่ง
แต่มันเกินไง หรือไม่ถ้าอย่างนั้น ถ้าลงมาตอนนี้ อ่า ไม่เกินล้านหนึ่งนะ
ครับ
จะตอบวันนี้จริง
ทำไมมันดูไม่ค่อยไอ้นี่เลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูง้างดูง้างนานแปลกๆดูง้างนานแปลกๆ
พี่พี่พูดพี่นึกอะไรอยู่พี่อยู่ทำไมมันแปลกๆพี่นึกอะไร
อ่า มี Suzuki Fronx
อ่าหนึ่ง
แต่ Fronx อาจจะเป็นตัวตัวพันห้าธรรมดา
อ่า
เออ เพราะฉันไม่ได้คนที่ใช้รถแล้วต้องการฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายไก่กอง ฉันชอบอะไรที่มันเป็น
อืม
plain อ่า จริงๆ Swift ด้วยแหละ แต่ Swift มันมีอยู่แล้วก็ช่างหัวแม่งเหอะ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะ
อืม
หมดแล้วที่ฉันจะซื้ออ่ะ หมดจริง
เอาผมมั่ง
เออ
อันนี้ feeling ล้วนๆเลยนะ
ครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่ตอบแบบว่าไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเลยนะ
ไม่มีอำนาจเมียบังคับไม่มีอำนาจเมียบังคับ
อืม
อยากได้ Lexus อี เอส ปี สองพันสิบสี่ว่ะ
เฮ้ยมาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เมย์เพิ่งเคยพูดถึงเล็กซัส
เฮ้ย
เฮ้
ว่ะ
เฮ้ย
ทำไม
ย
เฮ้ย
อ่ะพี่ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้เหลือ
ทำไม
เก้าแสน
มึง
นี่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 
พูดตรงๆเลยนะ
เออ
นี่
กูเห็นด้วยกับ อี เอส ว่ะ
เออ
กูเห็นด้วยกับ อีเอส
เรื่องของเรื่องคือมีอยู่
เออ
กูเห็นด้วยเออ
วันหนึ่งเว้ยรถติดมาก
ทำไม เออแล้ว
เออ
แล้วก็แบบทำไม Lexus มันสวยจังวะ
แค่นี้เลยเฮ้ยเฮ้ยชอบอ่ะโคตรเลียว
คือคือเอาอย่างงี้คือรถติดรถติดมองจนหลอน
เออ
โคตรเลียว
มองจนแม่งติดตา
เออแล้ว
ลนอยากได้
จนกูต้องไป search ดูอ่ะ
อะไรวะ
แล้วกูจำราคาได้เว้ย
อะไรวะ
แล้วพอไอ้นี่มาปุ๊บ เฮ้ย แม่งเข้าเขาว่ะ
เฮ้ยเริ่ม เริ่มเข้าวงการสู่แก๊งส่องรถ มึงส่องเป็นพระเลยพี่
คือ กูบอกเลยความชิบหายจะมาเยือน บอกเลยว่าถ้าคิดแบบผมเนี่ยนะ ความชิบหายมาเยือนเนี่ย
มาแน่แน่
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
และจะบอกให้รู้
เรียบร้อย
เฮ้ย
ว่า
ว่า
อี เอส ตัว สองพันสิบสี่ อ่ะ
เออ
นั่งหลังอ่ะ คนตัวสูงเกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวชน
เออ
ถ้าอย่างนั้นเก็บตังค์อีกนิดแล้วรอเป็นตัวใหม่กว่านั้นคือปี สองพันสิบแปด เจนปัจจุบันนี้
อืม
มึงจะ happy ยิ่งกว่าเดิม
โอ้โห
บอกเลย
แย่แล้วกู
ก็ก็ไม่น่าพูดออกมา
คิดดีๆ
แย่แล้ว
ใช่
คลิกลีลีคลิก
ก็ไม่น่าพูดออกมา
คิกลีล
ลีลี
และสังเกีตอย่างหนึ่งไหม กูไม่อยากจะพูด
ว่า ว่า
ไอ้ อี เอส เนี่ย
อืม
Lexus อี เอส เนี่ย
อืม
มันมีความเป็น Citroen ซี เอ็กซ์ อยู่ในนั้นอยู่ประมาณหนึ่ง
มันมีกลิ่นไอที่ทำให้พี่เมธีนึกถึง
เออมันแบบ
อ่า
ชอบรถตรงนี้จริงนะเขาชอบรถตรงนี้นะ
มันชอบรถทรงลุงอ่ะ
ก็ก็ตาม
ชอบรถทรงลุง
เออ
ก็ตาม character เขา
อ่ะ character มันก็ลุงอ่ะ
เอาเฮียกูโดนหลอกด่าอีกแล้วเหรอ
เออ
ไม่ไม่จริงๆเหมาะแต่มันเหมาะ
เออเหรอ
มันเหมาะมันเหมาะ
อ่
มันคือรถทรง
พี่
า
ลุงเว้ย
พี่อาจจะอาจจะเป็นความชอบตามอายุอันนี้พูดตามตรง
ไม่แต่แต่
เอ
อืม
แต่ไม่ต้องไปว่ามันเพราะกูก็ชอบรถ
อ
ใช่
จริงๆ ซี เอ็กซ์ กูก็โอเค
อืม
อี เอส กูก็กูรักอยู่แล้วเป็นรถไฮบริดหนึ่งคันที่กูยอมให้มันอยู่ในบ้านได้โดยที่กูไม่มีปัญหาอะไรทั้งที่กูเป็น
อืม
อืม
คนที่ไม่ซื้อรถไฮบริดแน่
อืม
อ่า
อ่ะพี่เมย์ไปเล็กซัส
ๆอ่ะมึง
คุณเรืองศักดิ์
เนต้า X ตัดไปก่อนเลยอันแรก
แล้วมึงจะพูดทำไม
ไม่คือนึกอะไรไม่ออกก่อนตัดตัดเนต้า
เดี๋ยว
X ไปก่อนอันแรก
มึงก็มึงก็
มึงจะซื้อสามคัน
เพราะว่ากลัว
พูดมาคันแรกเลย
เลยเหรอ
กลัวกลัว
มึงก็พูดแล้วกูตกใจ
สุดท้ายแล้ว
เออ
หนีไม่พ้น Subaru เอ็กซ์ วี
เออก็เห็นด้วย
เพราะตอนนี้ตอนนี้มันเหมือนได้รถล้านสามในราคาแค่ไม่ไม่ถึงล้าน
อ่า ครับ อืมอืมอืม
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วที่ ที่ที่สำคัญคือผมว่าไอ้สี่สิบโลเนี่ยเรื่องค่าน้ำมันเนี่ยแทบจะไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่ยี่หละหรอกเออ
ซีเรียสเลยเพราะว่าเออมันมันไม่ได้กินอะไรขนาดนั้น
เออใช
ที่สำคั่ญออกต่างจังหวัดได้
อืม
อืม
ไปเที่ยวใช่ไหมมันบอกไปเที่ยวด้วยใช่ป่ะสามเดือนละสามสี่ครั้งอ่ะออกต่างจังหวัดอ่ะ
อืม
อืม
อืมอืม
จะเอา Lexus อี เอส ไปก็กลัวไปกินข้าวลิง
ไม่กิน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 
ไม่ไม่ไม่ผมแกงแกงแซวเล่นแกงแซวเล่น
ไม่กินไม่กินเล็กซัสกินข้าวลิงนะไอ้หักซูบารุน่ากลัวกว่าอีกทั้งนั้นอ่ะ
ก็ แล้วแล้วที่สำคัญคือเวลาสลับรถคันนี้ไปที่ทำงานอ่ะยังมีที่จอดอยู่ถ้ากูเอาเอา
อ๋อซูบารุ
แห
ก็คุณยังอยู่ซูบารุไง
กูเอา กูเอาแบรนด์อื่นมาเดี๋ยวไม่มีที่จอด
ม
เออไปจอดข้างหลังอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพี่ซูด่าด้วยเพราะนั้นเคสนี้ผมจบที่
อ๋อ
Subaru เอ็กซ์ วี ครับเก้าเก้าเก้า
เอ๋
อ่าแอบ
อี
รีบ
แอบ
นี่
ซื้อ
ขายของอีกแล้ว
อ่ะแล้วมึงอ่ะท้าย
เออ
เอาวันวันวัน
ที่สุดแล้วมึงละอ่ะเร็ว
ก็ก็ซิตี้แฮชแบ็กครับจบ
ฮะ
ๆฮะ
เฮ้ยอันนี้แปลกเดี๋ยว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 โผล่มาไงโผล่มาไง
ฮะ มาไงเนี่ย
แฮชแบ็กไหน
พอดีมีโอกาสได้มีคนเอารถมาให้ลอง
อ่า
หนึ่งพันเทอร์โบหรือ อี เอช อีวี
หนึ่งพันเทอร์โบ
อ่าไม่กลัวสายไม่กลัวไอ้สายพานกับน้ำมันเครื่องไอ้จุ่มตัวนั้น
จุ่มน้ำมันนะจุ่มน้ำมันนะเปื่อยนะ
รู้เนี่ย เนี่ยข้อเสียของคนทำรถคืออะไรป่ะรู้ว่าทุกรุ่นแม่งมีข้อเสียจนไม่รู้จะซื้ออะไร
ถูก
แล้วกูบ่นกับพ่อทุกวันจนพ่อบอกมึงจะซื้อเหี้ยอะไรก็ซื้อไป
<laughs> เออถูกต้อง
กระบะไหมเออ
ถูกต้อง
เออ
แต่มีคนตั้งแต่ผมบ่นไปอ่ะมีคนเอามาให้ลอง
เออเออใช่
อ่าแล้วปรากฏว่าเออมันก็โอเคนะพอได้
แต่ขอเสริมนิดนึง
ว่า
ว่า
เขาดันเขาดันบอกว่าไม่ควรจะมีรถกระบะใช่ไหม
เออ
ขอไม่มีรถกระบะใช่ไหมแต่ถ้ามันมีกระบะขึ้นมาปุ๊บ
โอ้เอออัน
กูเดินไปโชว์รูมมิตซูกูเอาไทรทันอัลติเมทไออัลติมาจบเลย
อ
ใช่คือ
ใช่ป่ะมันชื่ออัลติเมทหรืออัลติมาอะไรไม่รู้ละตัว
ื ม
สองจุดสี่ ตัวตัวท็อปตัวท็อปก่อน
ไอตัว
อัลติเมทดิ
แอดลี
Ultimate
อัล
อัลติ
แอดลี
ติเมท
Ultimate
เมท
อ๋อ Ultimate เออเออชื่อชื่อย่อย
เออ เออสองจุดสี่อัลติเมท
อัลติมามันการแลน
เออถูก
เออ
ไอ้นี่ก็จำได้เว้ย
อันนี้ก็แหมพี่อย่างเงี้ยแล้วข้อมูลแน่นกันเลยเนี่ย
จำแม่นอ่ะตัวนั้น
เออตามนั้นจบ
จบครับจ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 บ
อ่ะอ่ะ